ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสกรุงเก่าหลายครั้ง โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์พระราชวังจันทร์เกษมเป็นที่ประทับแรม บูรณะพระอารามที่ทรุดโทรมให้เป็นที่พำนักของพระสงฆ์ และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ พระอารามต่างๆ เช่น วัดสุวรรณดาราราม วัดพนัญเชิง วัดพุทไธศวรรย์ วัดกษัตราธิราช วัดศาลาปูน วัดหน้าพระเมรุ วัดขุนยวน เฉพาะวัดขุนแสนใกล้พระราชวังจันทร์เกษม โปรดให้บูรณะพระเจดีย์ใหญ่และพระวิหารหลวง เมื่อแล้วเสร็จโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีละครในเล่นให้ราษฎรชม บางปีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการคล้องช้างที่เพนียดด้วย กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย